สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เมื่อคืน ฝนตก ตั้งแต่ ตีหนึ่งกว่าๆยัน ตีสี่นะครับ ตกแรงนะครับ ทุเรียนก็ได้ประโยชน์จากน้ำฝน เนื่องจากน้ำฝนมี ไนโตรเจนค่อนข้างสูง รวมทั้งหญ้าครับ เมื่อวานนี้หญ้า ยังดูบางๆอยู่เลยนะครับ เจอฝนครับเดียวโอ้โหหนาตึบเลย มันงามเร็วจริงๆนะครับ หญ้านี่ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ต้นไม้เราใส่ปุ๋ยแล้วดูแลแล้วดูแลอีก กับโตช้า ดูต้นคู่นี้ หมอนทองกับ แดงอินโด ห่างกันสองปีครับ แดงอินโดนี่สี่ปีกว่า หมอนทองสองปีกว่านะครับ ที่แรกเลย แดงอินโดไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ก็เลยปลูก หมอนทองเป็นคู่แข่งงามแข่งกันเฉย มันเป็นเช่นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าทุเรียนเป็น ต้นไม้ป่านะครับ ก็อยู่ธรรมชาติเขาอยู่แข่งกันนะครับแข่งกันโต เพื่อต้องการเอาชีวิตรอด ที่เห็นนี่คือ ยาวลิ้นจี่ครับ ยาวลิ้นจี่ในดงหญ้า ทำซุ้มไว้นะครับ เพื่อให้ดินตรงนี้โปร่ง เพราะว่าหญ้า หญ้าเนี่ย หนาแน่นครับหนู หนาแน่นมากแล้วก็ รากไขว้เป็นเหมือนสกอตไบรท์เลยครับ รากเขาหนาแน่นมากก็เลยใช้วิธีนี้ คุมไม่ให้มัน เข้าไปเยอะ นะครับ แล้วดินหน้าดินจะได้โปร่ง น้ำ ยาลิ้นจี่กำลังไปได้ดี นี่ครับ คลิปนี้จุดประสงค์ ต้องการอวดต้นนี้เลยครับหนามดำ ครบสี่ปีเดือนกันยานี่แหละครับ หนามดำจากบุรพาพันไม้ ซึ่ง ลักษณะต้นลักษณะใบไม่เหมือนกับ หนามดำที่ ที่ปลูกไว้ใบคนละอย่างนะครับ บางคนบอกหนามดำมีสองสายพันธุ์ จริงจริงหรือเปล่า นะครับ แต่นี่ ซื้อมาจากร้านขายกิ่งพันธุ์ที่มีชื่อเสียง นะครับบุรพาพันไม้ ท่าใหม่จันทบุรี ก็คงไม่น่าผิดพลาดนะครับในเรื่องการ แจ้ง สายพันธุ์ เนาะ ปีนี้ก็จะทดลองดูครับ จะกักโศกดูครับสำหรับต้นนี้ นะครับ โอ้ เราเป็นลำต้นที่แปลกๆนะที่เคยเสนอไปแล้วหลายรอบนะครับเนื่องจากว่า โคนโคนกิ่งเขาจะยุบลงไป เป็นเบ้าขนมครกเลยแล้วก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็ หักไปทิ้งกิ่งไปโดย อัตโนมัติ ไม่งั้นเราก็ต้องช่วยตัดนะฮะ เนี่ย กิ่งก็จะ ลำต้นก็จะยุบ ที่โคนกิ่ง ยุบ ยุบไป ยุบเป็นนมครกเลย หอยทากนี่ความพยายามสูงนะครับ กระดึบกระดึบกระดึบกว่าจะถึงเป้าหมาย คือยอดใบอ่อนของทุเรียน พวกนี้ไม่น่ากลัวครับกินไป ไม่น่ากลัวเหมือนพวกเชื้อราเชื้อรานี่ป้องกันยาก หอยทากก็กินกินบ้างแต่ไม่กระเทือนกับ การเจริญเติบโตของต้นเท่าไหร่นะครับ หนามดำ สวยงาม สวยงามสวยงาม ช่วงระหว่างกลางลำต้นก็ปลูกส้มเขียวหวานอันนี้ส้มบางมดครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับ ส้มบางมด อันนี้หมอนทองครับ ดูฮะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดโคนนะครับโคนยังรกอยู่ ล้อมรอบไปด้วยกิ่งไม้วางเป็น ให้โปร่งนะครับให้หน้าดินโปร่ง แล้วใบไม้ก็จะร่วงเป็นสะสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เนื่องจากว่าบริเวณดินที่ปลูกนี้ ไม่มีแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุไม่ครบ เพราะเป็นหน้าดินหน้าดินที่ปลูกมันสำปะหลังมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ ไม่มีแร่ธาตุ เกรดหน้าดินมาเป็นถมดินตรงนี้นะครับ ทำให้ปุ๋ย แร่ธาตุในดินไม่ดี ก็เลยนี่ครับ พยายามใส่ปุ๋ยอินทรีย์มากที่สุดนะครับ ใบไม้ที่เขาร่วง ที่เราทำซุ่มๆๆไว้กองกองกองไว้ใบไม้ร่วงเขาก็จะหมักหมม หมักหมมเป็นสีปุ๋ยอินทรีย์ นะครับปรับสภาพดินไปในตัว ฟ้ามืดมานะบ่ายๆนี่น่าจะตกหรือไม่ตกช่วงคืน โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ